คันแรกเด็กจบใหม่แนะนำหน่อยครับขับไปทำงาน 10 กิโลเมตรครับผม
10 กิโลเมตรไม่ไกล เด็กจบใหม่ พอจบใหม่ปุ๊บได้งานเพิ่งได้งานทำผมไม่รู้ว่าเงินเดือนน้องเท่าไหร่เนาะคืออย่างนี้ถ้าสมมติว่าพี่แนะนำเนาะ เราต้องคำนวณให้ดีด้วยนะครับต้องคำนวณให้ดีด้วยมันไม่ใช่แค่ค่าผ่อนอย่างเดียวเราจะมีค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำมัน ต้องวางแผนให้ดีนะผมเป็นห่วงมากบางทีผมเห็นน้องๆที่จบใหม่มาคืออยากได้ทุกคนมีความฝันทุกคนอยากได้รถหมดจบมาปุ๊บอยากได้อยากซื้อหมดแต่ลืมคำนวณไต่ตองให้ดีว่าเฮ้ยอนาคตข้างหน้ามันจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาจะผ่อนไหวไหมแล้วมันเกิดทำให้ หนี้เสียเยอะมากแล้วมันเกิดการติดบูโรแล้วพอติดบูโรมาปุ๊บพอเราเติบโตเราต้องการทำนิติกรรมอะไรสักอย่างมันทำไม่ได้ มันต้องไปเคลียร์ตัวเก่าก่อนมันเหมือนพอเราต้องไปเคลียร์ตัวเก่าก่อนมันเหมือนเราผ่อนกุญแจแบบไม่ได้ใช้อะ ไม่ได้ใช้รถด้วยคือวางแผนให้ดีครับอันนี้ผมแนะนำนะครับ ไม่ได้ว่าแบบไม่ได้คือเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าแนะนำดีกว่าไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ว่าผ่อนไม่ไหวไม่ผมไม่มีคำพูดพวกนี้แน่นอนแต่คือถ้าสมมติว่าน้องเด็กจบใหม่เนาะอยากผ่อนเท่าไหร่บอกพี่นะครับที่ไหวนะแต่พี่อยากให้คิดเหมือนที่พี่บอกด้วยนะครับอันนี้แนะนำเลยนะครับ